ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ กับสามนอยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อน คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ไปเบิ่ง อ่า แนวทางของ อ่า รัฐบาล รัฐบาลวสันลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอดก่อนเนาะค่ะ ของแอดลงเลขติดบนล่าง ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด มาหกศูนย์สี่ห้า เข่าเทิงหาเทิงหกนะคะ เอฟ ซี ส่งให้สองสามห้า เข่าเลขห้า วิ่งรูดห้ากับเจ็ด สามสูตรเด้อนี่พี่น้องนะคะ สามสูตรชนกันที่เลขห้า มาเลขห้า ที่สี่ห้าบน อันนี้เป็นสูตรบนล่างไปได้บนล่าง เนาะค่ะ ของแอดเข่าเทิงหาเทิงหกของ เอฟ ซี เข่าหาสูตรวิ่งรูดแอดเข่าเลขห้า มือนี้ชนกันอีกถ้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องชนกันอยู่ที่ตัวใดสิมาบ่ นะคะ ไปเบิ่งของน้องต้า น้องต้าวางสองกับแปดไม่มีสองไม่มีแปด ของเซียนสารคามวางสามกับหก บ่มีหกศูนย์มีแต่หกสามหกห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งอ่า แนวทางของเฮาเนาะค่ะ ไปดู อาสะ <coughs> นะคะ ไปดูชุดเต็มวันนี้เนาะค่ะ สิมาบ่นอนะคะชนกัน อีกนะคะติดบนล่างแอดว่างไว้ห้าหกเจ็ด เอฟ ซี ส่งให้หกเจ็ดเก้า วิ่งรูดเจ็ดกับห้า ชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดนี่เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะขีดให้เบิ่งเนาะ ชนกันที่เลขเจ็ดสามสูตร สิมาบ่มือนี้เลขเจ็ด นะคะ ชนกันที่เลขห้าสองสูตร ชนกันที่เลขหกสองสูตร สรุปก็คือมือนี้ห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็นเนาะค่ะ ห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็นลาวพัฒนาบนล่างพี่น้อง อ่าจับคู่เนาะค่ะวิ่งรูดเจ็ดกับห้าจับคู่ เจ็ดหกเจ็ดแปดห้าหกห้าแปด สามตัวหางเดียวว่างไว้ที่หาเจ็ดศูนย์ตัดเลนได้ที่หาศูนย์หาเจ็ดเนาะ พี่น้องอย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ แนวทางของเฮาอ่าเพราะว่าเฮาว่างสามตัวไว้ที่หางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ไปดู ของเซียนสารคามเนาะ เซียนสารคามวางที่แปดกับหก แปดเก้า แปดสาม หกเก้า หกสาม สามตัวหางเดียวหกแปดสองตัดเลนได้ที่หกสองนำ มื้อเช้านี่บางเที่ยงนี่เนาะค่ะอ่าวังเพ็ญ อ่าพระเพิ่นอ่าพระคุณเจ้าเพิ่นเดินทางมาจาก ศรีสะเกษบ่เป็นป้ายทะเบียนศรีสะเกษแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่พนมไพรเนาะรถลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอามาให้ใส่ป้ายทะเบียนศรีสะเกษ เพิ่นมาบอกบุญ ที่นี่เพิ่นก็เลยมา อ่าต้นยางใหญ่อยู่รอยเฮียนแอดนี่ล่ะเพิ่นก็เลยลงมามันจะเลยเวลาเพิ่นก็เลยหยุดถวายเพล แอดก็เลยเลยลงไปเนาะค่ะบ่ทันจูจาหาแลนเฮ็ดแนวกินบ่ทันเพราะว่าเห็นเพิ่นมี อ่าสำหรับอาหาร อ่าผ้าเพลพร้อมเลยเนาะค่ะ ได้อ่าแอดก็เลยได้น้ำเนาะค่ะนมเย็นน้ำปั่นนี่ล่ะพี่น้องให้ลูกสาวเฮ็ดให้เนาะ ก็เลยลงไปถวายเพิ่นพร้อมกับแตงโมแล้วก็กล้วยเพราะว่าเฮาเตรียมกับข้าวบ่ทัน เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันแม่นเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นฝันว่ารถที่คันที่เพิ่น อ่านั่งมาจอดอยู่ห่มไม้รอหน้าแอดนี่ มาตุดสอดอ่าสันเพนเนาะพี่น้อง สันเพนอยู่หั่นทะเบียนรถแปดเก้า แอดก็จำบ่ได้ตัวหลังแอดตาแอดเห็นเอาแต่แปดเก้าเลยตัวหลังเพิ่นบ่ได้เบิ่งจ่อยพี่น้องธรรมดาจะเบิ่งสี่ตัวจังได๋จังเอาแต่แปดเก้าตาเห็นแต่แปดเก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ารถเพิ่นลอยอ่า อันอาตมาก็ว่าแม่นแปดเก้าละโยมว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็บอกว่าจริงๆแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปทางนี้ดอกค่ะเบิ่งแล้วเนาะเห็นเพิ่นคงจะคิดว่าเฮาไปหาเลขนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเว้าให้ถูกใจเฮาซื่อๆเนาะค่ะจริงๆแล้วเพิ่นบ่ได้นั่นทางนี้เนาะ ค่ะพอดีมาตรงกับของเซียนสารคามแอดก็เลยยกขึ้นมาเว้าซื่อๆเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะของน้องต้า ของน้องต้าวางเด่นที่ศูนย์กับห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สามตัวหางเดียวกับห้าศูนย์หกตัดเลนได้ที่ห้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์หกนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูสามนอยมัดรวมเอาลงแถมให้พี่น้องเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม มื้อนี้แอดว่างเลขติดไว้ที่ ห้าหนึ่งเจ็ดไปได้สามรอบปกตินี่คือไปได้สามรอบเลย นะคะวิ่งลูดห้ากับเจ็ดคนละสูตรชนกันที่ห้ากับเจ็ด จับคู่ห้าสี่ห้าสาม นะคะเจ็ดสี่เจ็ดสาม สามตัวหางเดียวคือแปดห้าเจ็ดพี่น้อง สิมีมาให้เห็นบ่เอาแคบเอาเด้อค่ะ สามนอยมัดรวม เลขติดบนรางมื้อนี้ห้าหนึ่งเจ็ดพี่น้องนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ไปเบิ่งของน้องต้า น้องต้ามื้อนี้ว่างเด่นอยู่ที่สี่กับสามนะคะ สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์ สามเก้า สามแปด สามศูนย์ สามตัวหางเดียวน้องตาว่างไว้หนึ่งสามสี่มื้อนี้เนาะค่ะ ที่สามนอยมัดรวมเอาแคปเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันล่ม นะคะ มันล่มลาวพัฒนา ว่างแคปบ่ได้เลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนา นี่ค่ะพี่น้องเอาแคปเอาเด้อค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะมื้อนี้สามนอยมัดรวมแอดจิตกับน้องต้านะคะ ไปเบิ่ง อ่าสูตรลาวพัฒนาของ อ่า สามเซียนกันนะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าเว้าไปแน่ก็ล่ม กดไหลย้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ากินกล้วยดิบต่อกันนี่ถ้าเอากล้วยดิบมากินมื้อละหน่วยเท่าพี่น้องไข่อยู่ค่ะ ไข่อยู่แล้วก็สูตรที่พี่น้องบอกว่าให้เอา อ่าช้อนไป เจาะต้นกล้วยบ่ ไปเสียบเข้าไปในต้นกล้วยเนาะค่ะก็ดีคือกันพี่น้อง ก็ดีคือกันเอาแอดเอาอีหยังมาทับเพื่อว่าบ่ให้มันปลิวให้พี่น้องแคปเอาลาวพัฒนาเนาะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาสามเซียนเนาะค่ะแคปเอาแล้วกะพี่น้องก็ไปเข้าหน้าจอขยายเบิ่งใหม่เนาะ แอดแพ้เมจิกพี่น้องแพ้เมจิกปวดหัวเลย ใส่เมจิกจะเป็นปัญหาชีวิตก็คือเมจิกนี่ล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากล พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ